สวัสดีครับตะวันซอนะครับ วันนี้นะครับผมจะพูดเรื่องเกี่ยวกับ ข่าวล่าสุดนะครับ ก็ สยามพารากอนนะครับ ก็มีเด็กยิงปืน แล้วก็มีคนตายผู้เสียชีวิต แล้วก็ หลายคนหนีกันนี่แบบ ผมว่าตอนแรกได้ยินข่าวแล้วแบบเฮ้ยจริงนี่ว่ามัน สยามเนี่ยคือผมก็ไปบ่อยนะครับ แต่มันรู้สึกว่ากรุงเทพปลอดภัยแต่มันจะ เกิดขึ้นแบบนี้ได้ยังไง ผมงงอะตอนแรกไม่น่าจะเชื่อนะครับ ก็วันนี้ผมจะดูคลิป ข่าวเกาหลีนะครับ ตอนเนี้ย เรื่องเนี้ยเกาหลีก็ออกเข้าเหมือนกันครับ คือ คนเกาหลีคนหนึ่งอ่ะผู้หญิงนะครับเขาอ่ะ อยู่สยามพารากอนเขาเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะครับเขาเปิดไลฟ์สดอยู่ แล้วก็อยู่หนังละอยู่ ร้านอาหารนะครับเขานั่งอยู่แล้ว เขากินน้ำปุ๊บ อยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงอ่ะยิงปืนสองรอบอ่ะตอนแรกเขางงข้างนอกเสียงดังกันนี้กันแล้วเขาก็งงแล้วแบบ ตกใจยืนแล้วก็หนีแล้วเขาบอกว่าเฮ้ย อันนี้ปืนหรือเปล่าปืนนี่ว่าปืนนี่ว่า เสียงดังแล้วก็หนีแล้วก็มันจะเห็นด้วย จากคลิปนี้จะได้รู้ว่ามันสถานการณ์มัน รีบขนาดไหนแบบอันตรายขนาดไหนนะครับ ก็ผมจะพาไปคลิปดูนะครับ
자, 방콕에서 생방송 중 탕탕입니다. 자, 급박했던 영상인데요. 직접 만나보시죠.
อันนี้ครับผู้หญิงคน นี้แหละครับ
식당에서 커피를 마시고 있는 여성. 자, 총소리가 들렸어요. 비명소리까지 들리시나요? 자, 화들짝 상황을 둘러보더니 짐을 챙겨서 지금 뛰어갑니다.
บอกว่าทำไมทำไมทำไม ทำไม
총인가 봐. 야! 하면서 빠르게 저렇게 쇼핑몰을
หนีเขากลัวจริงๆอ่ะ
뛰고 있습니다. 자, 이 여성 BJ가 라이브를 하던 도중에 벌어진
เพราะว่าเกาหลี ไม่มีปืน
실제 상황이라는 거잖아요.
네, 맞습니다. 지난 3일 현지 시간 오후 4시 반쯤에 태국 방콕의 유명 쇼핑몰
อาจจะไม่เคย เจอสถานการณ์ แบบนี้นะครับสำหรับคนเกาหลีนะครับ
시암 파라곤에서 총기 난사 사건이 있었습니다.
ก็ ไม่มีปืนอ่ะไม่เคยเจอเป็นแบบนี้
그런데 이때 우리나라 BJ인 바비지니 씨가 인터넷 생방송을 진행하고 있었던 겁니다. 식사를 하고 있었는데요.
เห็นไหมมันน่าสงสาร มากเลยเขา
당시 음료를 마시다가 총소리와 비명을 듣고 급하게 일어나서 쇼핑몰 바깥으로 도망치는 모습이 저렇게 카메라에 고스란히 잡혔습니다.
น่าสงสารอ่ะ ตกใจ จริงๆนะ ดูเห็นไหมครับทุกคนอ่ะ
또 영상에는 현장에 있던 다른 쇼핑객들도 함께 도망치는 그 급박한 상황이 그대로 담겼습니다.
หนีกันหมดเลย ตอนแรกผมไม่น่าเชื่อ
수사당국에 따르면 용의자는 14살 소년이었습니다. 사건 발생 한 시간이 안 돼서 현장에서 체포가 됐고요. 살인과 살인미수 또 불법 소지 등의 혐의로 입건해서 조사하고 있습니다. 이 총격 때문에 최소 2명이 숨지고 5명이 다쳤습니다. 이 숨진 사람들은 중국인과 미얀마인 여성이었고
ก็เสียชีวิตด้วยคนจีน กับคนพม่าตายไปแล้ว
해당 BJ는 현장 빠져나온 뒤에 처음에는 깜짝 카메라인 줄 알았다. 그런데 실제 사건이었다. 이렇게 전하기도 했습니다.
야, 10대 총기 난사 사건이 미국에서나 있는 줄 알았는데 교수님, 태국에서도 저런 일이 있었군요.
네, 뭐 태국도 지금 제한적인 용도로 총기 소지를 허용하고 있는 허용 국가랍니다.
ก็ คนนี้บอก ว่า เขาเกิดจาก
그러다 보니까 지금 이런 사건이 일어났는데
ประเทศไทย ด้วยเหรอ เหมือน
지금 저 14살 소년은 알려진 바에 따르면 정신질환으로 치료를 받다가
เขา เห็นเหมือนแบบ เกิดจาก แค่ประเทศสหรัฐเท่านั้น
현재는 약물 복용을 제대로 안 해가지고 치료가 중단된 상태다 이렇게 알려지고 있고요.
ไม่เคยเจอประเทศไทยก็เลย ถาม อาจารย์เขาว่า
아, 우리나라도 총기가 많이 허용되는 나라 같았으면 이번에 총기 난사
เอ้ยมันประเทศไทยเกิดขึ้นได้ด้วยเหรอ เขามีปืนได้ด้วยเหรออย่างเงี้ยครับ
같은 게 흉기 난동 대신에 일어나지 않았을까.
อืม
앞으로도 주구장창 총은 허용하면 안 된다 이런 생각이 듭니다.
อื ม
아유, 참 알겠습니다.
ก็สำหรับคนเกาหลีถือว่ามันไม่มีปืนนะครับเกาหลีใต้นะไม่มีปืนนะก็ทุกคนมันเห็นเขาแล้วแบบโอ้โหเกาหลีใต้ถ้าเกิดว่ามีวัยรุ่นอายุเด็กน้อยอ่ะ มีปืนก็อาจจะ มีปัญหาหลายอย่างนะครับก็ไม่ต้องอนุมัติอ่ะที่เกาหลีมีไม่มีดีแล้วประมาณนี้ครับ ก็ใช่ครับคือเมื่อกี้นักเขาก็บอกว่าเขาเคยเห็นแค่แบบสหรัฐอย่างเงี้ยมันมีปืนอ่ะมันกบถูกกฎหมายอยู่แล้ว แต่เนี้ยประเทศไทยก็มีด้วยเหรออย่างเงี้ย ก็บางส่วนบางคนก็จะอาจจะมีปืนแบบถูกกฎหมายด้วย แล้วบางคนก็จะอาจจะแบบผิดกฎหมายด้วยแต่อายุแค่14เอง คือ เกาหลีออกข่าวว่าอายุแค่14เขาอะไรนะ มีโรค โรคจิตนะเรียกว่าอะไรอ่ะมีโรคอ่ะเกี่ยวกับเนี่ยไม่ปกติแล้วเขาก็ ปกติกินยาประจำแต่รอบนี้ไม่ได้กินนานก็เลยอาจจะเกิดจากหรือเปล่านะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งผมเคย ได้ยินเขาเพื่อนอ่ะ ก็หลายๆคนบอกมาว่าคนนี้เอาปืนมาจากไหนมีใครรู้บ้างไหมครับแต่ผมก็แค่ไม่แน่ใจนะครับอันนี้คือจริงหรือเปล่าแต่แค่ผมได้ยินเฉยๆว่า คนนี้เอามือปืนแก๊สที่แบบของแร่น่ะบีบีนะครับอันนี้ก็เอามาแปลงแล้วจะเป็น ปืนจริงนะครับแล้วคนนี้เหมือน ซ้ำอะไรนะ สติไม่ปกติแล้วเขาบอกว่า อยากลองว่ามันจะความจริง เหมือนเกมไหมอันนี้ถูกต้องไหมครับผมแค่รู้แค่นี้นะครับก็ผมพยายามหาข้อมูลแต่ไม่ค่อยได้เจอนะครับ จากสยามพารากอนนี่คือจะต่างชาติเยอะเหมือนกันอ่ะคือที่เสียไป คือเกาหลีบอกว่าตายไป2คนแต่ผมรู้ว่า3คนแต่ที่นี่บอก2คนนะ ก็คนพม่ากับคนจีน ก็ที่จริงแล้วอ่ะ คือพวกนั้นแค่ไปช้อปปิ้งมาเที่ยวแล้วเขาจะ มันรู้สึกเขาผิดอะไร ถึงมันตายต้องตายอ่ะ คือใครจะรู้ว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้นะครับผมก็ ไม่แน่ใจเฮ้ย อันนี้จริงหรือเปล่าออกเขาจริงหรือเปล่าคือผมคิดว่าตอนแรกอ่ะไม่เชื่อเพราะว่าสยามพารากอนมันมีคนเยอะด้วยมีเยอะตลอดแล้วก็แบบมีพวกดาราพวกนักแสดงก็ไปเยอะเหมือนกันอ่ะทีเนี้ยคนเยอะตลอดอ่ะแต่ทีเนี้ยไม่น่าจะเชื่อว่ามันจะยิงปืนกันอ่ะงงมากตอนแรกอ่ะตอนแรกไม่น่าเชื่อแต่ผมตกใจมากเลยนะครับ ตอนแรกไม่เชื่อแล้วก็ตกใจเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง เกิดขึ้นได้ยังไงจริงๆอ่ะ แต่มันจะเกิดขึ้นจริงๆนะครับ แต่ตอนแรกคิดว่าอาจจะ ตอนก่อนดูข่าวนะครับคิดว่าอาจจะมีเรื่องกันหรือว่ายิงปืนกันหรือเปล่า แต่แค่อายุ14เองมันยิ่งตกใจนะครับ คือพ่อแม่เขาก็แบบอะไรนะปกติแต่คนนี้คือเป็นอะไรนะครับก็ คนที่เสียใจ คนที่ เสียไปแล้วก็ที่บาดเจ็บอ่ะ จะขอให้ ไม่แน่ใจต้องพูดยังไง ขอโทษด้วยนะครับคือพวกนั้นน่าสงสารมากครับ ทุกคนนะคนที่บาดเจ็บอ่ะขอให้แบบ หายเร็วแล้วนะครับ ขอให้ ไม่เป็นอะไรนะครับแล้วก็คนที่ตายไป เสียใจ ผมเสียใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้อาจจะ <coughs> พูดเรื่องเกี่ยวกับเขาที่แบบ หนักใจ ก็ ต่อไปไม่อยากให้เกิดขึ้นแบบนี้นะครับน่ากลัวมากเลยครับจริง ผมก็ไม่เคยเจอแบบสถานการณ์แบบนี้ความจริงนะครับแค่แบบ น้อยส่วนน้อยก็ปกติชีวิตธรรมดานี่ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่เกิดขึ้นแล้วจริงอ่ะมันจะรู้สึก อาจจะถ้าผมอยู่ที่ไทยอาจจะ บางวันก็ถ้าสวยก็จะเจอก็ได้นะครับ โอเคทุกคนนะ ไม่รู้จะพูดยังไงครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน ขอบคุณมากครับถ้าเกิดว่า ข้อมูลเนี้ย มีอะไรมีความรู้หรือว่ามีอะไร แชร์ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกคนนะถ้าเกิดอาจจะผมพูดผิดก็ได้หรือว่าผมรู้ข้อมูลผิดก็ได้นะครับทุกคน ก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผมก็ไม่ค่อยมีข้อมูลเท่าไหร่ครับโอเค เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย